สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลค่ะ เช้าเช้าของวันนี้แม่ดอลล่าเดินไปร้านกาแฟ ผ่านสวนหย่อมริมถนนมิตรภาพสะดุดตากับต้นไม้ต้นนี้ค่ะ สีสวย สีหวานมากค่ะ แต่ก่อนที่บริษัทก็มีนะคะ มีอยู่บริเวณหน้าบริษัทเลยค่ะ สวยงามมาก แต่เพราะการปรับพื้นที่นะคะ ทางบริษัทก็เลยถอนทิ้งหมดเลยค่ะ น่าเสียดายมาก วันนี้มาเจอที่สวนหย่อมตรงนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อมะขามเทศด่างค่ะ มาดูความด่างใกล้ๆของใบมะขามเทศเลยค่ะ จะมีหลายเฉดสี ใบแก่ก็จะด่างขาวนะคะ ใบอ่อนก็จะมีด่างขาวปนชมพูจนถึงชมพูเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยหวานมาก เห็นแบบนี้ต้องรีบชมนะคะ เพราะว่าพอใบเขาเริ่มทอดยอดไม่เป็นระเบียบคนทำสวนก็จะมาเริ่มตัดแต่งทรงพุ่มแล้วค่ะ เราก็จะไม่เห็นยอดอ่อนที่สวยๆนี้พักใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ สวนหย่อมบริเวณนี้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ ต้นมะขามเทศด่างก็จะให้ทรงพุ่มกลมเลยค่ะ แผ่กิ่งก้านสาขาได้เยอะนะคะมะขามเทศด่างเป็นไม้ที่โตช้านะคะ อย่างเช่นต้นนี้อายุสิบกว่าปีแล้ว ก็จะโตได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะการบังคับทรงพุ่ม และก็ลักษณะสายพันธุ์ของเขานะคะ การปลูกมะขามเทศด่าง ปลูกในดินร่วน หรือว่าดินทุกชนิดเลยค่ะ เขาสามารถที่จะโตได้ แล้วก็เป็นพืชที่ทนแล้ง ทนเค็ม การให้น้ำก็ให้น้ำปานกลางนะคะบริเวณที่ปลูกควรมีแสงรำไรหรือว่าแสงแดดจัด เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ เวลาเราไปสวนสาธารณะ หรือว่าสวนหย่อมแถวข้างถนนเนี่ย จะมีต้นนี้ค่ะ มะขามเทศด่างอยู่บ่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เจอใบด่างแบบนี้ตอนที่เขาตัดแต่งทรงพุ่มใหม่ๆนะคะ ถ้าเรามาตอนที่เขาแบบแตกยอดขึ้นมา หลังจากตัดแต่งทรงพุ่มแล้วก็จะเจอความสวยงามของใบมะขามเทศด่าง อย่างที่แม่ดอลล่าเห็นนี่แหละค่ะ สวยจัดสวยหวานค่ะ สวยหวานจริงๆ ดูสิคะ สวยสวยมาก ด้วยความที่เขามีใบด่างอย่างนี้ค่ะ การสังเคราะห์แสงของเขาก็จะมีน้อย ทำให้การเจริญเติบโตช้านะคะ บริเวณสวนหย่อมที่แม่ดอลล่าเดินผ่านเนี่ยค่ะ มีหลายจุดนะคะที่ปลูกมะขามเทศด่าง แล้วก็โชคดีมากที่ เขายังไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ แม่ดอลล่าก็ เลยได้ชมความด่างของใบมะขามเทศอย่างจุใจเลยค่ะวันนี้ แต่ก่อนนะคะ ตรงบริเวณหน้าบริษัทที่แม่ดอลล่าทำงานอยู่ ก็จะมีการปลูกต้นมะขามเทศด่างสวยๆอย่างนี้ล่ะค่ะ แต่ด้วยการ ปรับภูมิทัศน์ ปรับพื้นที่ ก็เลยถอนต้นมะขามเทศด่างนั้นทิ้ง เสียดายมากเลยค่ะ เสียดายจริงๆ ก็เป็นไปตามนโยบายของบริษัทนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็เลย ต้องมาดูอีกฝั่งหนึ่งของบริษัท นี่ค่ะ เป็นแถว ยาวเลยนะคะ เลาะเลียบตามถนนมิตรภาพไปค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ การขยายพันธุ์ มะขามเทศด่าง ก็จะทำได้โดย การปักชำกิ่งและการตอนกิ่งนะคะ มะขามเทศด่างจะออกดอกตามซอกใบ แต่แม่ดอลล่ายังไม่เคยเห็นดอกของมะขามเทศด่างนะคะ เคยเห็นแต่ดอกของมะขามเทศที่เรากินฝัก ที่ฝักเขาพอ แก่จัดๆจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนั้นแม่ดอลล่าเคยเห็นแต่ ดอกของใบมะขามเทศด่างยังไม่เคยเห็นนะคะ ต้อง มาร้านกาแฟบ่อยๆค่ะ หาเรื่องนะคะ หาเรื่องมาร้านกาแฟบ่อยๆ มาแวะดูว่ามะขามเทศด่างบริเวณนี้ออกดอกหรือยังนะคะ มะขามเทศด่างจะไม่มีฝักไม่มีผลนะคะ ฉะนั้น การขยายพันธุ์ก็มีแค่สองวิธีอย่างที่บอกมา สวยงามค่ะ ต้นไม้บางชนิดบางสายพันธุ์นะคะ ไม่ต้องโชว์ดอกค่ะ โชว์แค่ใบก็สวยจนตะลึงแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ มะขามเทศด่างนี่แหละค่ะ แม่ดอลล่าคงได้ซื้อหามาปลูกสักต้นสองต้นแหละค่ะ ตามที่ไปค้นคว้ามา ราคาของต้นมะขามเทศด่าง จะเริ่มตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะคะ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ทรงพุ่ม แล้วก็ความด่างของเขา ด้วยขนาดความสูงของมะขามเทศด่างนะคะ คือสูงได้ถึง สองถึงสาม เมตร สามารถที่จะปลูกเป็นแนวรั้ว สวยๆ เก๋ๆ รอบๆบ้านได้เลยนะคะ เราก็จะได้แนวรั้วสีชมพู แนวรั้วหวานๆ จากสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ ที่ชื่อต้นมะขามเทศด่าง รับรองเลยค่ะ บ้านเราจะต้องมีคนมาคอยแวะเวียนชมแน่นอนค่ะนะคะ เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกกันนะคะ ปลูกไปพร้อมๆกับแม่ดอลล่านี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ